สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวิธีตั้งมาร์ค รถ honda civic ปี เก้าสิบหก นะครับผม นี่นะครับ ไอ้ข้อเหวี่ยงล่างจะมีขีดนะครับผม แล้วก็จะมีลูกศรติ่งนะครับ ให้ติ่งลูกศรตัวขีดนี้ตรงกันนะครับผมเล็งให้ตรงกันนะครับนี่ครับ อืมดูมาข้างหลังนะครับ มันจะมีติ่งนะครับผมติ่งข้างหลังทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ให้ขนานกับเสื้อสูบนะครับเนี่ย มีติ่งสองฝั่งเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ มันจะมีติ่งเล็กๆนะครับ ให้ขนานกับเสื้อนะครับ อืม ส่วนข้อเหวี่ยงตัวบนนะครับ ผมไอตัวแคมบนนี้ นี่ครับ ฝั่งขวาจะมีติ่งนะครับ ผมขนานกับเสื้อตัวนี้ อืม อืม ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน ก็จะเป็นติ่งนะครับเนี่ย ขนานเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ไอ้ mark ติ่งจุดนี้จะอยู่บนนะครับ up นะครับ มันจะมีคำว่า up นะครับนี่ up คือขึ้นบน